กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมนายสมพงษ์อมรวิวัฒน์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดเชียงใหม่ ในฐานะผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร ท่านประธานครับจากการที่พรรคร่วมฝ่ายค้าน ได้ ยื่นญัตติ เปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติ ไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคล โดยมีพฤติการและเรื่องที่จะอภิปรายดังต่อไปนี้ นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน บริหารราชการผิดพลาดบกพร่องอย่างร้ายแรง ไร้ประสิทธิภาพปล่อยปละละเลยให้มีการแสวงหาประโยชน์จากผู้ใช้แรงงาน ไม่กำกับควบคุมผู้ใช้แรงงานต่างด้าวให้เป็นระบบ จนเกิดแรงงานผิดกฎหมาย จำนวนมาก สร้างผลกระทบอย่างชัดเจนต่อการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า จนส่งผลเสียหายแก่ประเทศและเศรษฐกิจอย่างกว้างขวาง กระทบต่อการดำเนินชีวิตของประชาชนอย่างร้ายแรง ขาด คุณธรรมและจริยธรรม ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตมีพฤติการที่ใช้อำนาจเพื่อเอื้อ <coughs> เพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับตนเอง สร้างความแตกแยกแยกให้เกิดในสังคมยุยงปลุกปั่นให้เกิดความเกลียดชัง <coughs> ระหว่างผู้เห็นต่างละเมิดหลักนิติธรรม